และในรอบนี้เรามาทำความรู้จักกับตัวละครใน Helluva Boss กันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเธอก็คือสาวน้อยทายาทของตระกูลปีศาจโกเอเทียอย่าง Octavia เพราะนี่คือ Character Story Octavia นั้นเธอเป็นลูกสาวของสโตลาและสเตลล่าและเธอนั้นก็ยังเป็นตัวละครสมทบหลักในเรื่อง Helluva Boss ซึ่งเธอนั้นจะเปิดตัวในตอนลูลูแลนด์และด้วยการที่สโตรานั้นเขาคือเจ้าชายแห่งโกเอเทีย Octavia เธอจึงได้กลายเป็นทายาทสืบตระกูลของปีศาจโกเอเทียต่อไป โดยที่ Octavia นั้นเธอจะสนิทสนมกับพ่อของเธอเป็นพิเศษ ซึ่งพ่อของเธอนั้นมักจะใช้ตำราเวทมนต์เพื่อให้ความบันเทิงเกี่ยวกับเธอ ซึ่งเวทมนต์นั้นจะเกี่ยวกับโหราศาสตร์และเกี่ยวกับดวงดาว ตอนที่ Octavia นั้นเธอยังเป็นเด็กอยู่ พ่อกับแม่ของเธอนั้นจะพาเธอไปยังสวนสนุกที่มีชื่อว่าลูลูแลนด์อยู่บ่อยครั้ง และในช่วงเหตุการณ์นั้นมันจะทำให้ Octavia เธอมีความสุขอย่างมาก แต่มันก็จะมีอยู่วันหนึ่งที่เธอนั้นเข้าไปดูการแสดงของหุ่นยนต์ตัวตลก และมันก็ทำให้เธอกลัวอย่างมาก ซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมานั้น ความสัมพันธ์ของสโตราและสเตลล่าก็เริ่มเสื่อมถอยลงอย่างหนัก ซึ่งทั้งสองนั้นทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา และมันทำให้ Octavia นั้นขาดความอบอุ่นในครอบครัว และมันทำให้บุคลิกอันน่ารักในวัยเด็กของเธอนั้นกลายเป็นคนที่ก้าวร้าวและหัวร้อน และมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพ่อของเธอนั้นตึงเครียดมากขึ้นหลังจากนั้น แถมยังไม่พอสโตรายังมองว่าเธอนั้นยังเป็นเด็กอยู่ และชอบทำให้เธอนั้นอับอาย ซึ่งเหตุการณ์มันก็คงไม่แย่ไปมากกว่านี้แล้วจนกระทั่งสโตรานั้นเขาไปหลงใหลกับอินตัวหนึ่งขึ้นมา และเมื่อสเตล่าภรรยาของเขารู้แบบนั้นมันจึงทำให้สเตล่าปรี๊แตกแบบสุดขีด ซึ่งมันทำให้ความตึงเครียดของครอบครัวนี้นั้นทวีคูณมากขึ้น ซึ่งมันถึงขั้นที่จ้างนักฆ่านั้นมาฆ่าสามีตัวเองเลย ตอนนี้ก็เข้าเรื่องในซีรีส์หลักกันแล้ว ซึ่งในตอนลูลูแลนด์นั้นหลังจากที่สเตล่ากับสโตรานั้นกำลังทะเลาะกันอย่างวุ่นวายในห้องครัว Octavia เธอก็ได้ลงมาจากห้องนอนและหาอะไรกิน และเมื่อสโตราเขาทะเลาะกับภรรยาเขาเสร็จแล้ว เขาก็ได้ทำการชวนลูกสาวเขาอย่าง Octavia ไปยังลูลูแลนด์อีกครั้งหนึ่งเหมือนตอนสมัยเด็ก แต่ Octavia เธอก็ไม่ได้อยากไปลูลูแลนด์อีกต่อไปแล้ว เพราะตอนนี้เธอก็ได้โตเป็นวัยรุ่น และเธอนั้นก็อยากไปทำอย่างอื่นมากกว่า แต่สุดท้ายพ่อของเธอก็ได้ลากเธอไปด้วยอยู่ดี โดยที่มีบริการไปด้วย ซึ่งบริการที่สโตราจ้างมานั้นก็คือคนกันเองที่เขารู้จักกันนั่นแหละ ซึ่งตลอดทางที่อยู่ในลูลูแลนด์นั้นสโตราเขาก็พยายามจีบบริการอยู่ตลอดเวลา มันจึงทำให้ Octavia รำคาญอย่างมากจนกระทั่งเธอนั้นได้ไปพบกับฝันร้ายของเธอในวัยเด็กอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันก็คือหุ่นยนต์ตัวตลกที่เธอกลัวอย่างมากในตอนเด็ก และในที่สุด Octavia นั้นเธอก็ได้โมโหแบบสติแตกขึ้นมาและได้วิ่งหนีออกไป ซึ่งสโตรานั้นก็ได้ทำการวิ่งตาม Octavia ไปจนกระทั่งเห็นเธอนั่งร้องไห้อยู่ ซึ่งสโตราก็เห็นว่าเธอร้องไห้จึงเข้าไปนั่งใกล้ๆ และ Octavia ก็ได้บอกกับสโตราว่าเมื่อก่อนนั้นเธอเคยสนุกมากกว่านี้จนกระทั่งตอนที่พ่อแม่ทะเลาะกัน ซึ่งสโตราเขาก็พยายามอธิบายเรื่องต่างๆ แต่เขานั้นก็ยังไม่เข้าใจตัวเองเช่นกัน แถม Octavia เธอยังบอกกับสโตราอีกว่ากลัวพ่อนั้นทิ้งเธอไป ซึ่งสโตรานั้นเขาก็ได้คำให้สัญญาว่าเขานั้นจะไม่มีทางทิ้ง Octavia ไปอย่างแน่นอน ซึ่งมันทำให้ Octavia นั้นเธอรู้สึกสบายใจมากขึ้น และก่อนจะจบแบบ happy ending สโตรานั้นก็ได้ทำการอุ้ม Octavia ออกจากสวนสนุก ซึ่งสวนสนุกในตอนนี้นั้นก็เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ ดูเหมือนว่าน่าจะมีคนวางเพลิง ต่อมา Octavia เธอจะมีบทบาทหลักๆอีกก็ในตอน Seeing Star โดยในตอนนี้นั้นได้ทำการย้อนอดีตไปตอนที่ Octavia ยังเป็นเด็กอยู่ ซึ่งสโตราก็ได้เคยสัญญากับเธอว่าจะพาเธอนั้นไปดูดวงดาวบนท้องฟ้าบนโลก และภาพมันก็ได้ตัดมาตอนปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้สโตรานั้นเขากำลังทะเลาะกับสเตล่าอยู่ในโทรศัพท์ เพราะตอนนี้สโตรากับสเตล่านั้นได้ทำการหย่าร้างกันเรียบร้อยแล้ว Octavia เธอพยายามเข้ามาคุยกับสโตราพ่อของเธอ แต่ก็เหมือนว่าพ่อของเธอนั้นจะยุ่งอยู่กับการทะเลาะกันอีกแล้ว และมันทำให้ Octavia นั้นไม่สบอารมณ์อย่างมาก เธอจึงคิดแผนเข้าไปขโมยตำราเวทมนต์ในบริษัท IMP ซึ่งเธอก็ทำสำเร็จ และเธอก็ได้ทำการใช้ตำราเวทมนต์นั้นขอพรว่าเธอนั้นอยากไปดูดาว จนกระทั่งเธอนั้นได้ไปโผล่ที่ฮอลลีวูด และ Octavia เธอก็ได้ทำการเดินทางไปตามฮอลลีวูดเพื่อตามหาดวงดาวของเธอจนกระทั่งมืดค่ำซึ่งสุดท้ายแล้วก็ไม่มีดวงดาวโผล่มาให้เธอเห็นเลย แต่ในขณะที่เธอกำลังเศร้าอยู่นั้นน้องลูน่าเธอก็ได้โผล่มา โดยที่น้องลูน่านั้นได้ทำการตามหา Octavia มาทั้งวันแล้ว ซึ่งน้องลูน่านั้นเธอก็พยายามปลอบใจ Octavia มันจึงทำให้ Octavia นั้นรู้สึกดีมากขึ้น และเมื่อ Octavia เธอรู้สึกดีขึ้นแล้วลูน่าเธอก็ได้ทำการเปิดประตูมิติและพาทั้งสองนั้นไปหาพ่อของเธอ และในที่สุดพ่อลูกก็ได้พบกันอีกครั้งหนึ่ง โดยที่สโตรารู้สึกดีใจอย่างมากที่ Octavia เธอไม่ได้เป็นอะไร และสโตราเขาก็ขอโทษว่าเขานั้นผิดสัญญาเอง แต่ในขณะนั้นเองก็ได้มีพลุไฟพุ่งขึ้นเต็มบนฟ้า ซึ่งพลุไฟเหล่านี้ก็มาจากอาคารอาคารหนึ่งที่กำลังลุกไหม้อยู่ ซึ่งก็น่าจะมีคนวางเพลิงเช่นกัน และ Octavia เธอก็จะมีบทบาทอีกเล็กน้อยก็ในตอน Mastermind โดยที่ในตอนนี้นั้นสโตราเขากำลังจะถูกปลดยศและกำลังจะถูกประหาร ซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็ได้ทำการถ่ายทอดสดไปทั่วนรก ซึ่ง Octavia เธอก็เห็น เธอจึงพยายามจะวิ่งออกไปข้างนอก แต่สุดท้ายสเตล่าก็ได้หยุดเธอไว้ Octavia เธอรู้สึกเสียใจอย่างมากจึงวิ่งเข้าไปกอดแม่ของเธอ โดยที่ไม่รู้เลยว่าแม่ของเธอนั้นกำลังยิ้มสะใจอยู่ และนั่นก็เป็นบทบาททั้งหมดในตอนนี้ที่ Octavia เธอจะมี แล้วก็ต้องรอรุ้นกันต่ออีกต่อไปว่าพ่อลูกคู่นี้นั้นจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้หรือไม่ เอาล่ะเรามาดูรูปร่างของ Octavia กันดีกว่า Octavia เธอนั้นจะมีรูปร่างที่คล้ายกับปีศาจนก รูปร่างของเธอนั้นจะสูงและมีความเรียวบาง และดูจากภาพรวมแล้วดูเหมือนว่าเธอนั้นจะเป็นปีศาจนกฮูก ซึ่งขนของเธอนั้นจะเป็นขนสีเทา ดวงตาของเธอนั้นจะเป็นสีชมพู และรูม่านตาของเธอนั้นจะเป็นสีขาวสดใส ชุดแต่งกายของ Octavia เธอนั้นจะสวมหมวกไหมพรมอยู่ตลอดเวลา บนหมวกไหมพรมนั้นเธอจะมีลายมงกุฎสีเหลืองทอง เธอจะสวมชุดเดรสแขนยาวที่เป็นสีชมพูและมีลวดลายดาวสีเหลือง และก็จะสวมทับด้วยเสื้อสีดำ ต่อมาเรามาดูบุคลิกของ Octavia กันดีกว่า Octavia เธอจะเป็นสาววัยรุ่นที่ก้าวร้าวและชอบพูดจิกกัด และงานอดิเรกส่วนใหญ่ของเธอนั้นจะเป็นการฟังเพลงและเขียนเพลงเศร้าๆ และเธอนั้นก็ยังชอบสะสมเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่โดนสตาร์ไว้แล้ว Octavia เธอจะเป็นคนที่พูดน้อยแต่เธอนั้นจะให้ความสำคัญกับความส่วนตัวของเธออย่างมาก ทัศนคติของเธอที่บ่งบอกได้เลยว่าเธอนั้นจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ลบและมองโลกในแง่ร้ายอย่างมาก และชอบเสียดสีอีกด้วย ซึ่งมันก็จะอาจเป็นเพราะว่าเธอนั้นได้ขาดความอบอุ่นจากครอบครัว แต่หลังจากเหตุการณ์ต่างๆที่อยู่ใน Helluva Boss นั้นเธอก็เริ่มมีบุคลิกที่อารมณ์ดีขึ้นและดูร่าเริงมากขึ้น แต่ความขี้หงุดหงิดและความอารมณ์ร้ายของเธอนั้นก็ยังมีหลงเหลืออยู่ ต่อมาเรามาดูเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับน้อง Octavia กันดีกว่า Octavia นั้นภาษาลาตินมันจะแปลว่าลำดับที่ 8 ซึ่งก็อาจจะหมายความว่าเธอนั้นเป็นทายาทลำดับที่ 8 ของตระกูลโกเอเทีย บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าที่จริงแล้ว Octavia นั้นเธอก็มีอินสตาแกรมอยู่เช่นกัน แต่เมื่อวันที่ 17 มกราคมปี 2021 นั้นเธอก็ได้ทำการเก็บโพสต์ทั้งหมดนั้นอย่างถาวร และเธอก็ยังบอกอีกว่าเธอจะไม่โพสต์อะไรอีกต่อไปแล้ว เนื่องจากเธอรู้สึกขยะแขยงกับคนที่อยู่ในโซเชียลอย่างมาก ซึ่งพ่อของเธออย่างสโตราสก็โกรธเกรี้ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน และนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมสามารถหามาได้เกี่ยวกับน้อง Octavia ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดไปใดผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วย ก่อนจากกันไปถ้าชอบคลิปวันนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตาม เพื่อไม่พลาด Character Story ในอนาคต สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ Yeah.
Cruel, cruel world, must I go on? Cruel, cruel world, I'm moving on. I've been living too fast, I've been living too wrong. Cruel, cruel world, I'm gone.